สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับแป๊ะเราเองนะครับ ตอนนี้กำลังหอบหญ้าอยู่ถอยก่อนลูก โอ้โห ดูฮะ หอบหญ้าไปให้พี่อ๊อดกินด้วยกันนะครับผมสวัสดีตอนเย็นด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับผม คิดถึงกันไหมครับ ทุกคน นี่ก็แป้เราเองนะครับ หอบหญ้าอยู่นะครับผม นี่ได้สองมัดเองนะ เยอะสุดละสองมัดนะครับผม ช้างพังก็จะได้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากนะครับผม นี่ ดูดิครับ ไม่หกนะครับผม <laughs> แป้นจ๋า แป๊บนึงลูก ให้เดิน คือ แป้นเราจะต้องเดินเร็วหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า เขาหอบหญ้านะครับผม เอาดิ โอ้โห ไปหาพี่อ๊อดนะ แป้นไปอยู่กับพี่อ๊อดนะคะ ไปเลยลูก โอเคนะไปอยู่ไปอยู่กับพี่อ๊อดนะครับ ไปเลย แต่อ๊อดอ๊อดอยู่ไหน อ่าลงไป ไปอยู่อ๊อดนะ เป็นไหมพี่ พี่เป็นนะ ไป ไป ไปนะมา เบนพี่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  อยู่ด้วยกัน เบนถอย ถอย แป้นถอยลูก ถอยไป เออน่ะถอย กินด้วยกันลูก ถอย เออ นี่แหละ กินด้วยกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นอ๊อดแป้นเรานะครับผม สองสามีภรรยากันแล้วนะครับ แต่งงานกันแล้ว แต่ยังไม่มีลูกครับผม นี่ก็ ยังรักรักโสดอยู่นะครับผม อ๊อดเรานะครับ ส่วนแป้นเราก็ โสดแม่ไม้โสดนะครับผม นี่นะ แป้นสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายังลูก บนสูงบนสวัสดีค่ะ โอ้ออสดูออสดิ ออสสวัสดีครับยังลูกออสครับก่อน โอ้โห อะไรดูสิครับ แป้นเอามาให้กินสองมัดนะ ให้แบ่งกันกิน ดูออสให้หมดนะครับ ของที่อร่อย เอาไปหมดเลย เป็นต้นข้าวโพดนะครับผม ต้นข้าวโพดนี่ก็ ไม่ค่อยจะได้กินกันสักเท่าไหร่นะครับผม นานๆทีได้กินนะครับ คือหญ้าเนเปียก็ยังมีใต้ขาออสเห็นไหมครับผม ก็กินทุกวันนะครับ เขาก็อาจจะ เอ่อไม่ห่วงกินเท่าไหร่ เพราะว่าเขากินจน บางทีเขาก็เลือกกินนะ นี่แป้นเราต้องกินหญ้าเนเปียนะครับ แทน ต้นข้าวโพดเนี่ยออสหอบไปหมดแล้วนะครับผม ออสสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ เอฟ ซี นะลูก ออสเอ้ย ออส บนสูง ออสเอ้ยงวงบน <laughs> ค่ะ แป้น โอ้โหนะครับ ลูกๆของเราก็ดูดีครับ ห่วงกันกินจังนะครับผม ออสเราก็ห่วงมาก เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่จริงๆนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราก็สวัสดีตอนเย็นด้วยนะครับ นี่บรรยากาศที่ปาง อากาศสดชื่นนะครับผม ดูสิครับ โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะ นี่ก็จะเป็นอ๊อดแป้นนะครับผมดู แป้นเราไม่ไปไหนนะอยู่กับอ๊อดนะครับกินหญ้าด้วยกันนะครับผม วันนี้เราก็จะมีสับปะรดมาให้น้องๆเขากินด้วยนะครับผมพอดีผมก็ไปเอาสับปะรดมานะครับด้านล่าง อ่ะเดี๋ยวจะมาแบ่งให้เขากินด้วยกันนะครับผม หิวกันหรือยังคะ แป้นหิวหรือยัง อ๊อดหิวยังอ๊อดเอ้ย อ๊อดหิวไหมอ๊อด อ๊อดครับหิวไหม อ๊อด อ๊อดหิวไหมลูกหิวไหม หิวไหม อ๋อหิวแล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีสับปะรดนะมาให้อ๊อดกับแป้น เขากินด้วยกันนะครับผมก็ อาจจะเป็นรางวัลเล็กน้อยนะครับนี่มาป้อนให้เขาหน่อยนะครับวันนี้นะครับ โอเคครับ อ่ะกินด้วยกันนะออสดิ ออสแล้ว กินด้วยกัน ออสเอ้ยออสเอ้ยอย่าแย่งกันออส เอ้ย อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็วมาสวัสดีครับมาแป้นเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อนลูก สวัสดีครับสวัสดีอันนี้ก็เป็นครอบครัวของเรานะครับอันนี้จะเป็นไพออสนะครับแล้วก็ แม่แป้นเรานะครับหรือแม่คุณซับของเราเองนะครับผมสวัสดีครับผมแดงนะครับสวัสดีด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นครอบครัวของผมเองนะครับผมจะเป็นลูกๆที่เราดูแลกันนะฮะ ก็ดูแลกันเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะครับผมก็รักเขานะครับ ถึงเขาจะตัวใหญ่นะเขาก็ต้องมีคนดูแลนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผม เราต้องคอยหาอาหารให้เขานะครับดูแลสุขภาพร่างกายอาบน้ำดื่มน้ำอะไรทุกอย่างนะครับผม เนาะ ใช่ไหมลูกป้าจ๋า ดูบนบนหน่อยค่ะบนหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยค่ะ อ๋อออสสวัสดีครับก่อนก่อนยัง ก่อนนะเร็วออสเลยก่อนหน่อย สุดหล่อ ก่อนหน่อยเร็วก่อนดิ เออก่อนดิออสดิก่อนดิ นะครับผมอ่ะ มีกล้วยนิดนึงมาให้กัน แล้วแบบว่า ว่าลูก อืม ได้นะ อืมโอ้ย เบาๆอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันลูก โอเคนะครับกล้วยเราหมดแล้วนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเราไปเอาสับปะรดเอาเลย อืม พ่อใหญ่พ่อใหญ่ แป้นแป้นจ๋า หิวหรือยังหิวไหม กินให้ทานออสนะเข้าใจไหมลูก โอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาสับปะรดให้น้องก่อนดีกว่านะครับ มากินด้วยกันนี่แหละ โอเคนะครับอันนี้จะเป็นสับปะรดนะ จะอะไรมีอ้อยด้วยไม่ใช่อะไรนะ เป็นของที่ปังนี่แหละนะครับผมนี่ เห็นไหม อ่ะ แอนถอยเอาดิ โอ้โห เอาดิอ่ะ เอาดิ แป้นเดี๋ยวก่อนให้วัดก่อนลูก แป้นถอย ถอยก่อนแป้นถอยเออ นี่จะเป็นสับปะรดนะครับ นี่นะสับปะรดสวยมาก หิวเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวด้วย มาบะบอล เอาเลย บอล โอเค นะครับนี่เราจะต้องป้อนกัน ต้อง ต้องชิมด้วยถึงจะอร่อย หวานมาก สับปะรดหวานมากเลยนะครับผม เล็กแต่หวานสุกมากเลยอ่ะ เออนะ เอาละ ก็เยอะหลายลูกอยู่นะครับผม นี่เราไปเอามา นี่นะ แป้นถอยแป้นถอยก็ลูก ดื้อนะ ออดยานะ เอา ยาห้ามเอาออดดิ ก็เป็นของที่อร่อยนะเนี่ยดู แป้นถอยแป้นถอย แป้นถอย ออด แป้นให้ออดลูกออดเลย ต้องแบ่งกันนะกินด้วยกัน เข้าใจไหมต้องกินด้วยกันนะแป้นนะ ต้องกินกับออสนะแบ่งออสด้วยนะ ออสเอ้ยรู้แล้วนะอ้าว แบ่งกันนะครับแบ่งกัน ออสต้องแบ่งให้น้องด้วยนะออสนะ เอาเลย ออสเลย แป๊บนึงแป๊บนึง เอาดิ ค่อยกินพอได้แป๊บนึงลูก เอาเลย ออสแป้นกินแล้วนะ พอแล้วให้แป้นให้ออสด้วยกินคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่ง ออสเลย หิวกันหรือยังฮะ ออสหิวยังครับสุดหล่อ โอ้โหนะครับ นี่ลูกสวยๆนะครับนี่ พอดีปากพอดีคำเลย ออเลย ออนี่ไม่กินสับปะรดเหรอออเลย ออนะ เอานะครับตอนนี้ก็หมดไปแล้วเหลือสองลูกสุดท้ายนะเราก็จะป้อนป้อนในปากดีกว่านะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวป้อนในปากนะหมดแล้ว เหลือแต่กล่องนะขอบคุณหน่อยขอบคุณครับก่อนอ๋อเอ้ยขอบคุณครับไปยัง ขอบคุณนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นครอบครัวของเรานะครับ รู้นะออสแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งครับสุดรอ เก็บกล่องก่อน โอเคนะครับก็จะเหลือเอ่อ เอ่อป้อนที่ปากดีกว่านะครับออสบน ออสนะปบนสูง บน โอ้โหนะครับหมดแล้วออสเอ้ยหมดแล้วนะครับสุดหล่อ นี่ออสก็นี้ก็เป็นไผ่ออสของเรานะครับผม นี่ก็แป้นวางลูกอย่าแย่งออส แป้นจ๋าแป้น แป้นหิวยัง อ้าปากสูง นี่พอดีคำเห็นไหมครับผมนี่ก็ กินหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะลูกโบเบนะครับไม่มีนะ ไม่มีนะครับสุดหล่อ อันนี้ก็เป็นครอบครัวของเรานะครับที่เราดูแลกันประจำนะครับผม ก็ออสนี่ดูแลนานมากเลยแป้นเราก็เพิ่งมาดูแลในช่วงโควิดนี้แหละนะครับผม น่าประมาณสักสี่หรือห้าปีนี่เองนะครับก็ เพิ่งมาดูแลกันแต่ออสเนี่ยอยู่ด้วยกันมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับคือรู้ใจเลยนะครับว่าเขาต้องการอะไรเป็นเป็นยังไงมายังไงนะครับรู้หมดนะครับผมก็คือว่าอยู่ด้วยกันรู้ใจกันมากนะครับผมก็เป็นช้างพลายด้วยนะครับ เป็นช้างพลายนี่เราก็ต้องหมั่นสังเกตอาการดูแลเขานะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับ ช้างพลายนี่จะดูแลเหมือนช้างพังไม่ค่อยได้นะครับผมเนื่องจากว่าเขามีอาการตกมันด้วยอย่างนี้นะครับผมแป้นถอยจ้ะถอย แป้นถอยก่อนเดี๋ยวพ่อเอาหญ้าให้กินนะ แป้น ถอยค่ะถอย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 หน่อยเร็ว ไปอยู่กับออสไปถอย ถอยก็ลูก ถอยนั่นแหละเออนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อเอาหญ้าให้กินอีกนะ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นลูกๆของเรานะครับที่ เราดูแลกันนะครับผม ถ้าถ้าชอบครอบครัวของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับนี่จะเป็นครอบครัวของควานแดงนะครับแล้วก็ออสแม่แป้นเราด้วยนะครับผม ดูแลกันก็ขอให้ดูแลกันนานๆด้วยนะครับผม นี่นะก็ ครอบครัวที่น่ารักของเรานะครับฟังฟังรู้เรื่องครับฟังภาษารู้เรื่องด้วยนะครับผม โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับออสสวัสดีครับออนแป้นสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ครับก่อน ครับบนค่ะก่อน ค่ะ บนสูงกว้างบน บนออสบน กว้าง <laughs> แป้นบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายแป้น ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะแป้นจ๋า กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามแป้นด้วยนะคะ ออสด้วย ใช่ไหมลูกออสด้วยนะคะเออ <laughs> โอเคนะครับก็นี่เราจะโยนหญ้าอีกนะครับผมครอบครัวเราต้องกิน ด้วยกันนานๆหน่อยนะครับกินเยอะๆนะครับวันนี้อ่ะโยนหญ้าให้คนละมัดนะ กินด้วยกัน อ้าวมัดข้างล่างก็มีนะแป้นเออเนี่ย เอา เสร็จ <laughs> เฮ้ยเสร็จจะออดหมดเลยนะ <laughs> ออดเรา ไม่แบ่งให้นะครับหอบเก่งก็ประมาณนี้เลยนะ หอบแล้วก็หอบหนีเลยนะครับ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับมันก็จะมีหญ้าอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแป้นเราก็ได้กินอยู่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกคนนะ ไม่ต้องห่วงแป้นเราไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวก็ได้กินนะเดี๋ยวพ่อจะแยกกินคือตอนนี้เราให้เขากินด้วยกันนี่แหละเรารู้ว่าออส ไม่ค่อยจะแบ่งให้น้องกินนะครับผมโอเคนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บายบายแม่แป๊ะบายบายอ๊อดบายบายครับผม บายบายค่ะ โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับ